สำหรับช่วง Healthy Skills ในวันนี้นะคะ แอร์จะชวนคุณผู้ชมค่ะ มาทำอาหารนะคะ มื้อเช้าที่มีประโยชน์มากๆนะคะ กับเมนูที่มีชื่อว่า Good Morning แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะสามารถนำไปทานได้ไม่ว่าจะเป็นมื้อกลางวันหรือว่ามื้อเย็นก็ได้นะคะ คุณผู้ชมเมนูนี้เนี่ยทำง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็มีประโยชน์มากๆด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะเอาล่ะ วันนี้นะคะสำหรับวัตถุดิบที่เราจะต้องเตรียมนะคะ นั่นก็คืออันดับแรกเลยนี่ค่ะ ขนมปังค่ะ จริงๆแล้วนะคะ เราสามารถไปตามหาซื้อได้นะคะ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ ใครมีขนมปังแบบไหนใช้แบบนั้นแอร์ไม่ติดเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ก็คืออะโวคาโดนั่นเองนะคะ อะโวคาโดเนี่ยต้องบอกเลยค่ะว่ามีไขมันชนิดดีที่เหมาะสมกับร่างกายมากๆเลยนะคะ ใครคนไหนที่ตื่นเช้าๆมาเนี่ยร่างกายนะคะต้องการพลังงานเพราะฉะนั้นกินอะโวคาโดเนี่ยนะคะมีประโยชน์มากๆค่ะ ต่อไปนะคะ เพิ่มโปรตีนให้กับร่างกายนะคะ ด้วยไข่ไก่ค่ะ และวันนี้นะคะแอร์ขอเสริมนะคะ วิตามินนะคะ ด้วยผักสลัดต่างๆค่ะ วัตถุดิบที่เหลือนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ คุณผู้ชม ก็จะมีเกลือ พริกไทยดำนะคะ น้ำมันมะกอก แล้วก็วิปครีมค่ะ เห็นไหมคะ ต้องบอกว่าวัตถุดิบของเราเนี่ยนะคะ ก็ไม่เยอะนะคุณผู้ชมค่ะ ขั้นตอนง่ายอีกเช่นเคย อย่างที่แอร์เคยบอกคอนเซปต์แอร์ไปแล้วนะคะ ถ้ายากแอร์ก็ทำไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มจากไข่นะคะ คุณผู้ชมค่ะ อันนี้เนี่ยแอร์คิดว่าคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยทำแล้วนะคะ แอร์จะชวนคุณผู้ชมมาทำ scramble egg นะคะ หรือว่าไข่คนนั่นเองคุณผู้ชม การทำไข่คนนะคุณผู้ชมค่ะ ก็ไม่มี pattern อะไรมาก นี่นะคะ ตีไข่ปกติเลย ตีไข่เสร็จนะคะ ก็ใส่วิปครีมลงไป ได้เลย ใส่วิปครีมลงไปนะคะ แบบนี้ค่ะ ทีนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ เรามาเริ่มตั้งเตานะ แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ตั้งกระทะเอาไว้นะคะสำหรับเมนูนี้เนี่ยนะคะแอลว่านะจริงๆเหมาะสำหรับเด็กนะคะหรือว่าผู้ใหญ่ก็ทานได้ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าขั้นตอนในการทำเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ นำขนมปังนะคะมาตัดเป็นแผ่นแบบนี้ค่ะ แล้วเอาลงไปย่างนะคะ ในกระทะค่ะคุณผู้ชมค่ะให้มันมีความหอมเกิดขึ้นเล็กน้อยนะคะเพื่อความอร่อยเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ เราเพิ่มความกรอบนะคะให้กับเจ้าขนมปังหน่อยนะคะมันก็จะมีความแบบ ไหม้ๆขึ้นมาเล็กน้อยนะคะแบบนี้พอขนมปังนะคะเริ่มเปลี่ยนสีแบบนี้ นำขึ้นมาพักก่อนได้เลยค่ะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะในระหว่างนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอะโวคาโดกันดีกว่านะคะ วิธีตัดนะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่ตัดลงไปแบบนี้แล้วมันก็จะโดนนะคะตรงขั้วของเราจะได้แบบนี้นะคะเปิดออกมาเป็น นี่หน้าตาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเอาเม็ดออกหน่อย นี่แบบนี้นะคะ แล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะก็ตัดอะโวคาโดแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะ นำช้อนนะคะ คว้านเนื้ออะโวคาโดออกมา ลงไปในถ้วยแบบนี้นะคะ โอเค พอเราได้เนื้ออะโวคาโดแบบนี้นะคะ ปรุงรสด้วยเกลือ แล้วก็พริกไทยนะคะ แล้วก็ตามด้วย olive oil ค่ะ นี่นะคะ นี่พอได้แบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ก็นำอะโวคาโดของเราเนี่ยนะคะ ไปปาดบนขนมปัง จากนั้นนะคะ พักขนมปังไว้ก่อนคุณผู้ชมค่ะขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะมาทำนะคะนั่นก็คือการทำไข่คนนั่นเองนะคะคุณผู้ชมเราเริ่มจากตั้งกระทะนะคะไฟอ่อนๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่เพราะว่าเราจะมาทำไข่ข้นกัน ใส่เนยลงไปนะคะ หลังจากนั้นนำไข่นะคะที่เราเตรียมเอาไว้นะคะคุณผู้ชม ปรุงรสเล็กน้อยค่ะ ด้วยเกลือ และพริกไทย จากนั้น เทลงไปเลยค่ะคุณผู้ชม วิธีการทำ Scramble Egg นะคะคุณผู้ชมค่ะก็คือไข่คนค่ะคนไปเลยค่ะมันจะชื่อเนี่ยแหละค่ะทำวิธีทำนะคะเหมือนชื่อของมันเลยก็คือไข่คนนะคะคนไปแบบนี้สำหรับแอร์นะคะแอร์ก็จะชอบ Scramble Egg นะคะที่ มันค่อนข้างที่จะ ไม่สุกมาก มีความเหลวเล็กน้อยนะคะคุณผู้ชม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะก็นำขนมปังของเรานะคะมาทา ชิ้นนี้ดีกว่า แทนแทน ทาไข่คนลงไปแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ เอาไปวางในจานนะคะที่เราเตรียมเอาไว้แทน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูที่มีชื่อว่า Good Morning ค่ะคุณผู้ชม นี่เสร็จแล้วค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับเมนูที่แอร์เอามาฝากในวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าจริงๆทำง่ายนะคะแล้วก็แอร์ว่านะคะเหมาะสำหรับมื้อเช้านะใครคนไหนที่เร่งรีบอยากออกไปทำงานเร็วๆเนี่ยนะคะแอร์จะบอกว่าเมนูนี้เนี่ยนะคะสามารถทำไปทานในรถหรือว่าถือทานได้ง่ายๆเลยนะคะยังไงคุณผู้ชมนะคะก็ลองปรับเปลี่ยนเมนูมื้อเช้ามาลองเป็นเมนู Good Morning ของแอร์ได้นะคะตอนนี้ค่ะแอร์ขอตัวไปชิมเมนูของแอร์ก่อนนะคะในช่วงหน้าช่วงรามาสตอรี่แอร์ยังมีเรื่องราวดีๆรออยู่ค่ะ อืม อืม สุดยอดค่ะ